โอ้ เหยียบพี่สันนะ สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ไปลองนะครับแล้วก็ ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ อยู่กับพี่เป๊กนะครับแล้วก็อันนี้นะครับพี่เป๊กครับผมแล้วก็พี่บอยนะครับ อันนี้พี่เบนนะครับผมนี่พี่บอย อ้าวแล้วรถตู้เมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ ยันมา120นะครับกับกงกระทิงแดงลากเข้ามาแล้ว โอ้ นี่ก็อีกคันนะผมตามตูดกันมา แหม อย่าเอากล้อง ติดติดติดสุดทนติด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 
ลงไง
วันนี้ พี่บอยกับพี่เป๊กเขาจะเอารถมาลองนะครับ ตัวนี้ของใครเนี่ย อ๋อนี่ของพี่เป๊กนะครับ แล้วก็หัวเหลืองของพี่บอย
ตัวนั้นแหละ
แล้วตัวแดงนี่ของพี่เบนใช่ไหม
ของผมหัวนั่น
ใช่เนาะ นี่เจ้าของหัวแดงตัวนี้นะครับนี่ตัวกระป๋องคอยางเหลืองๆมาสองคันนะ ประมาณนี้ไม่เข้ามา
ยกเครื่องผมยกเครื่องเอา เพราะเอาตัวไหน
ฝั่งนู้นเขาก็ นี่พี่เขาก็มา หนึ่งคันนะครับ โอ้ชุด คนไหนพี่เจ้าของเครื่อง คนไหนพี่เจ้าของเครื่องครับ ครับพี่คนไหนเจ้าของเครื่อง อ๋อนี่นะครับ อ๋อนี่ <laughs> มาลองรถเฉยๆนะครับ โอ้แสบตา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้แสบตา ไม่ติดนะครับ ติดแล้วติดแล้ว แสบตามากครับทุกคนโอ้โห ไปแล้วพี่เป๊กลงไปแล้ว แสบตามากครับลากไปแล้ว พี่เป๊กลงไปแล้วครับหวดในสนามก่อนคนแรก โอ้ วิ่งกระจายเลยอ่ะ โอ้ลงตรงนี้เหรอ โอ้โหด โอ้โหเสียง ดุมากนะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ พี่เป๊กมาก่อนแล้ว เป็นพี่เป๊กเป็น มือขับรถศึกไฟให้ช่างเปิ้ลนะครับ เป็นรถที่มาทำจากอู่ช่างเปิ้ลนะครับผม โอ้ ดูลีลาสไตล์นักแข่ง โอ้มาแล้วครับ <laughs> วิ่งเหมือนไม่มีอะไรหนักอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้ขับโหดนะครับผม โอ้ โอ้เสียงโหด วิ่งมาก โอ้วิ่งไปน้ำผ่าน นี่คนที่เขาขับชื่ออะไรครับ ชื่อหนึ่งพี่หนึ่งนะครับผมพี่หนึ่งแต่ตอนแรกไม่ได้ถามชื่อพี่เขาเนาะอันนี้เป็นเจ้าของรถเลยใช่ไหมพี่ก็เป็นเจ้าของรถ โอ้ อย่างแรงอ่ะ โอ้หน้าหก ยังไม่วิ่งอีกเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนหน้าหกนะครับอันนี้ห้าครึ่งใช่ไหมพี่โอ้โห นี่วอร์มกันอยู่นะครับผม พี่หนึ่ง นี่ผมก็จะใส่หน้าหกนะครับ โอ้พระเจ้า ใส่ห้าครึ่งนะครับ โอ้เหยียบพี่สันนะ โอ้เดี๋ยวอย่าไปยืนขวางเอาเดี๋ยวรถเหยียบ
เราไม่ได้ขวางนะเราวิ่งมาหาเรา
โอ้โหด อันนี้ลองกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยน เครื่องไปแล้วนะครับผม เหลืองป่ะ โอ้พี่โบก็มา โอ้โหวิ่งจริงๆนะผม โอ้โหน้ำบานโอ้โห โอ้ พี่สันตัวแรงเท่านี้ไหมเนี่ย
เท่ากันเลย
เท่ากัน โอ้โหไม่น่าเท่านะ โอ้วิ่งจัดแล้ว เอา ไปละ เดี๋ยวขึ้นไป ไปเขาเรียกว่า เปลี่ยนรถก่อนนะครับผม ไปเปลี่ยนวิน มันเขาบอกห้าครึ่งเหลือนะพี่เหลือวิ่งโอ้โหดับตับไหมนะ โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปนะครับจะถ่ายเป็นคลิปเดียวแล้วมันจะยาวเกินนะครับดูกันไม่จบ